ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย สวัสดีครับผมTumRacing Channel ครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายไหนครับ ติดโควิด -19 ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็กินร้อนช้อนใครช้อนมัน แล้วก็ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปหาผู้คนเยอะๆนะครับ เพราะว่าเสี่ยงอันตรายนะครับ ให้รักครอบครัวเข้าไว้นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาถ่ายรถคันนี้ เห็นดูว่ามัน clean ๆใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ว่ามันน่าสนใจแล้วผมอยากจะถ่ายทอดเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคไป
สวัสดีครับผมท็อปคาร์บอนครับใส่แมสเสียงได้ยินชัดไหมเนี่ยกลัวโควิดครับ
ท็อปคาร์บอน
ผมเป็นร้านรับหุ้มคาร์บอน
เดี๋ยวให้ดูโลโก้แบรนด์นะครับ นี่อันนี้เผื่อเพื่อนๆจะนึกไม่ออก
ก็รับหุ้มภายนอกภายในหมดเลย
แล้วพุ่มคาร์บอน อันนี้ทำมานานยังครับ
ก็ จะ10 ปีแล้วนะทำมาเรื่อยๆเนี่ยเราไม่ใช่ร้านใหญ่ไงเราก็มีลูกค้าเรื่อยๆ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่หมายถึง
เมื่อไหร่จะเลิก <laughs> ตอนแรกอ่ะผมเห็นมันไม่ใช่สีเหลืองนี้
มันเป็นเหลืองเลมอน เหลืองเลมอนแล้วก็พอดีก่อนจะมาสภาพเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุ
เป็นไรอ่ะเบรกไม่อยู่หรือว่าไง
รถมันแรงไปหน่อยรถมันแรงไปหน่อยขอถอดแมสนะไม่ไหวแล้วอยู่ไกลๆกันนะ
ไป อยู่ไกลๆอยู่ไกลแล้วเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุเลยก็เลยเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยใช่เปลี่ยนยันเบาะซ้ายเลยตอนเนี้ย
เปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย เฮ้ยหมายถึงคนนั่งหรือว่าไง
ไม่มีคนนั่งแล้วตอนนี้
ทำ
คันนี้จริงๆที่อู่อ่ะผมทำสีจากอู่พี่แจ็คทีเจก็ตัวสีตอนแรกพี่แจ็คส่งมาเป็นสี BM มันจะออกเหลืองทองๆหน่อยผมเลยบอกแกว่าพี่ผมอยากได้มัน drop หน่อยเพราะว่านั้นมันเป็นสีใน body รถเก๋ง drop ทองลงแล้วลองเติมเขียวนิดๆให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็แกก็ผสมออกมาเป็นสีนี้ก็เอาเลยไม่เลือกเลยโดนก็เลยเอาเลยบอกพี่จัดการ
เฮ้ยสวยนะแต่ถ้าไอ้คันนี้นะกับไอ้คันนู้นนะมาจอดคู่กันนะไอ้นี่แม่งเขียวนู่นแม่งส้ม <laughs> ไม่มีคันไหนเหลืองเลย
ไม่รู้คันไหนเหลืองเลยก็บอกแล้วเป็นหน้าฟอร์จูนแชมป์ก่อนผมอยู่ทำงานอยู่กับโตต้าไงมีอะไรก็เลยทำเองอะไรเอง
พอรู้เรื่องโตโยต้าก็ออกแล้วทีนี้
ใช่
<laughs> เฮ้ยแต่คนอื่นนี่ถ้าอยู่ศูนย์โตโยต้านี่ออกมาเขาจะทำแบบพวกเกี่ยวเครื่องนะทำไมเรามาเปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะ
ตอนแรกก็คิดว่าคาร์บอนมันไม่เลอะเทอะไงทั้งมันเครื่องน้ำมันเครื่อง แต่กลับกลายเป็นพอมาทำคาร์บอนเนี่ยแม่งเหมือนกรรมกรเลยจุดเริ่มต้นก็ออกคันนี้มาแหละซื้อฝากระโปรงเขาก็ 13,000 14,000 เมื่อก่อนเอาไงก็เลยเอาเงินหนึ่งนั้นอะมาซื้ออุปกรณ์เรียนรู้ทำเอง โดนไปเป็นแสนคือจะเป็นพอเป็นแล้วก็เลยปรับปากต่อปากเพื่อนแนะนำกันมาอะไรเงี้ยก็เลยมีแบบท็อปคาร์บอนทุกวันเนี้ย
สวยงามอันนี้รถปีอะไรอ่ะ
รถเป็นวีโก้แชมป์ปี14
ไม่ใช่ BN แต่เป็นท้ายรางไฟฟ้า
ไม่ใช่ VN แต่เป็นท้ายรางไฟฟ้าใช่
พาผมดูนี่หน่อยดิภายในอ่ะ
อยากดูอะไร
เบาะเบอร์อะไรพวกเนี้ย
เจออะไรอย่าพูดนะ
ถุงยางไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เที่ยวบ่อยนะเราอ่ะ
เที่ยวบ่อยเที่ยวบ่อย
จริงแล้วเที่ยวไกลด้วยดิ
ไกลด้วย
เบาะอันนี้เขาเรียกเบาะอะไรนะ
เบาะเทคโนคาร์บ
เบาะเทคโน
ใช่ไม่ใช่เทคนิคนะ
โว้ ไม่ถูกกันนะเนี่ย
ไม่ใช่เทคนิคไม่ใช่เทคนิค
<laughs>
เบาะ pure คาร์บอนทั้งตัวตัวนี้ขายเป็นตัว 25,000 up ไม่เกิน 30,000 มั้งผมจำไม่ได้แล้ว
อันสวย แล้วไออันนู้นเป็นบายเนาะใช่ปะ
อันนั้นบาร์หลังคาร์บอน
อันละอันนั้นทำไมไม่ใส่เหมือนกันอ่ะ
ก็ ตอนแรกมีคนนั่งแหละก็กลัวเขาลำบากผมก็เลย
เออ อย่าร้อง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 
<laughs> ผมก็เลย เอานะมันเป็นหลังอ่อนไงผมก็เอาหลังแข็งตัวเดียวพอ
เออ ให้ได้สบายสบายใช่ไหมเออ
ใช่ ครับ
ภายในนะครับนี่อุ้ยใช่เหรอ
ไม่กิฟมันหักกิฟมันหัก
หุ้มหมดเลยนี่ก็หุ้ม สวยอ่ะ นี่ก็หุ้มตัดแดงด้วย อือหือ อันนี้เขาเรียกทรงยีราฟได้ป่ะท็อป
เอาตรงๆไหมทรงเนี้ย ผมไม่รู้เขาเรียกทรงอะไรเพราะว่าผมทำตาม ผมเป็นคนชอบขี่ลุยแล้วพอใส่ยางบางมันกระแทกเสร็จปุ๊บ เอาไงดีผมก็เลยไปคุยกับพี่เปิ้ลร้านฟ้าเจริญยางยนต์อ่ะพี่ผมอยากได้ลุยๆก็ใส่ยางตรงนี้ไปสิคือตอนนี้ถ้ารถผมถ้าใส่ยางบางอ่ะ แอดเลยอันนี้คือที่มันสูงเพราะว่ามันเป็น ยางอ้วนเพราะรถผมสเปคล้อมัน9 ครึ่ง 4 ลูกเลยนะเป็นเหมือนรถบ้านเลย
อ๋อเท่ากันหมดเท่ากันหมดขนาดยางอ่ะ
2
255 50
50ใช่50 18 บางคนเขาก็เรียกยีราฟแคะมั้ง
นะครับนี่นะ 255 50หมดเลย นิโตะ420บอกราคาสีได้ปะ
รถผมมันชนหน้า ชนมันเกิดอุบัติเหตุมาค่าสีค่าแรงรวมไปประมาณ 50,000 อัพ 50,000 หน่อยๆเพราะจริงๆถ้าอู่สีน่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาท
เฮ้ยเห็น ติ๊กเกอร์เหรอ
ฮะเหมือนติ๊กเกอร์ป่ะ
ติ๊กเกอร์ เออ
จะคิดว่าติ๊กเกอร์ก็ได้คิดว่าคาร์บอนแท้ก็ได้แล้วแต่คนมอง
เฮ้ยอย่าบอกนะไม่ใช่
pure คาร์บอน
เฮ้ยจริงดิเอาแล้วมันจะไปยัดเข้าไปได้ไงอ่ะ
ผมอัดอีบ็อกซี่เอาไงเพราะตอนแรกผมทำก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเพราะมันเชื่อมไม่ได้ใช่ไหม
เออเออ
ผมก็เอาไงดีวะก็นอนคิดอยู่2 คืนแหละ
เออ
ก็เลยอัดเพราะผมใช้อีบ็อกซี่หุ้มงาน
เออ
ก็ผมก็เลยเอาอีบ็อกซี่อัดเอา
เออ
อัดทีละฝั่งทีละฝั่งทีละฝั่ง
หุยแข็งแรงนะเพียวเลยเหรอ
เป็น pure เป็นตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเพราะร้านที่นำเข้าอ่ะที่ผมซื้ออุปกรณ์มาทำอ่ะเขาเอามาให้ผมเล่นคือ
เออ เออ
เอาไม้ผมโหนบาร์
เออ
บอกพี่มันจะแข็งไงตอนแรกบอกมันจะแข็งไงเนี่ยบอกเขาเอาไปโหนบาร์ดูดิ
เออ เออ
เมื่อก่อนผมหนัก100 โลผมโหนสบายเลย
เออ เออ
ผมก็เลยซื้อมาเลย
เขาว่าคันนี้ห้องเครื่องเด็ดเฮ้ยอันนี้เขาเรียกแผงจิ้งหรีดเนาะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
แผงตั๊กแตน
เหรอเออเอาตั๊กแตนก็ตั๊กแตนวะแล้วอันนี้มีรูอะไรอ่ะ
มันเป็นรูไอ้รูอากาศ
มันมีจริงหรือว่าเราเจาะเอง
มันเป็นซี่ๆแต่เราเจาะอย่างนั้นไม่ได้ไงเพราะผมหุ้มเต็มไป
เออเออ
ผมก็เลยเจาะ
อ๋อนี่ก็เป็นผ้าลายรังผึ้ง นี่ครับ ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย พูดให้แม่งตื่นเต้นไปงั้นอ่ะ
โอ้ เออไม่ล้างเลยผมทำงานเที่ยวอย่างเดียวช่วงนี้
โอ้ย
ไม่มีอะไรหรอกเรียบๆอันนี้ทำจาก
บอกก่อน
Lucky Shop
เดี๋ยวนี้ทำไมแบบเขาไม่ค่อยเล่นไทเทกันแล้วอ่ะ
ส่วนตัวผมไม่ชอบอยู่แล้วตั้งแต่มันมาแรกๆผมก็ไม่เคยยุ่งเลยตอนทำ
เออ
step นี้คือรถผม
เฮ้ยจับแรง
อยากจะบังไว้อย่าบังไว้อยู่ตอนนั้นครับผมก็ตามมือบังไว้อยู่
ช่างแม่งปล่อยไปเลย
คือผมคุยกับอาร์ตคุยกับพี่ก๊อฟพี่ลักกี้บอกพี่ผมอยากอะไรได้อะไรก็ได้ห้องเครื่องให้แม่งดำให้หมดเลยพี่ออกแบบให้ผมหน่อยพี่จัดการให้ผมหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นก็
แล้วไงต่อ อ่ะ
hurt ตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเอาให้แม่งดำให้หมดอะอะไรก็ได้
ทำอะไรบ้างที่เราเอาไปอันนี้มันมีของเดิมก่อนหน้านี้บ้างไหมพวกเฮดอะไรพวกนี้
ของเดิ มมีแค่ที่ใช้อยู่เลยนะมีแค่เทอร์โบ กับท่อร่วมอย่างเดียวที่เป็นของเดิมติดรถ
เฮดนี่ก็ใหม่หมดเลยเหรอ
head ใหม่หมดท่ออินเตอร์ทุกอย่าง
โอ้ เฮ้ยชุบด้วยนะนี่ชุบ
อย่าถ่ายใกล้ผมไม่ได้ล้างเลย
เอ้ยในกล้องมันสวยอยู่แล้วจริงอันนี้เราเอาไปจอดทำนานปะ
<laughs> ก็จริงๆมันก็ไม่นานนะ
หรือว่าตอนทำ body แยกเครื่องกันปะหรือว่าเอารถไปจอดเลยตอนเสร็จสี
ไม่แยกคือ body ก็ body แล้วก็พอเสร็จ body ผมก็สไลด์มาให้พี่ก๊อฟสไลด์มาทำที่ร้านถ้าทำจริงๆก็ประมาณ2
อ๋อ
อาทิตย์
กระซิบได้ไหมกี่บาทเนี่ย
ประมาณ แสน up
เพราะว่าเก็บรายละเอียดหมดเลยอะ สวยนะ เนี่ยคือ ใน ไอของจริงอะผมรู้ว่าแม่งเป็นมันไม่ค่อยไม่ได้ล้างได้อะไรแต่ในกล้องอะดูดิ มันสวยนะเว้ยในกล้องอะเห็นปะ
คืออันเนี้ยเป็นได
อ่ะ
แต่ชุดหม้อน้ำเนี่ย powder coat
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้ได
เออ อันนี้ไม่หุ้มที่ไหนนะ
อันนี้หุ้มที่ในตามชื่อเขาเลยชื่ออะไรไม่รู้
เหรอ ไออะไรท็อปคาร์บอนนั่นนะ
นั่นแหละชิ้นนี้4 ปีแล้วนี่
ก็ไม่เหลืองนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ที่หุ้มอ่ะใช้อีพ็อกซี่ใช่ปะ
ใช่ใช้อีบ็อกซี่หุ้มงาน
แล้วทำไมไม่ใช้เรซินอะไร335 355 อะไร
เรซินแบบทั่วๆไปใช่ไหม
เออ
คือบ้านผมอยู่ในชุมชนแล้วเรซินนั้นอ่ะมัน
เหม็น
เหม็น
เออ
มันไม่ดีต่อสุขภาพ โดนทหารร้องเรียนโดนแบบผมก็เลยต้องเปลี่ยนเพื่อว่าเราจะได้มี
ก็เคยทำนั่นแหละ
เคยใช่เปลี่ยนยอมต้นทุนแพงแต่คุณงานที่ออกมาผมว่ามันก็คุ้มกว่านะ
แต่ก็เปลี่ยนไปแล้ว เออ เออ
ใช่เพราะว่าการยึดเกาะการอะไรผมว่ามันทนทานกว่าแล้วก็ดีต่อสุขภาพมาด้วย
เออ เออมันไม่มีกลิ่นอะไรมากใช่ไหม
คนรอบข้างพ่อแม่และพี่น้องที่อยู่ในแถวบ้านเราอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เดือดร้อนคืออีบ็อกซี่เนี่ยมันให้ตัวได้ยืดหยุ่นได้คือ
ก็อยู่ได้ อืม
รถลูกค้าบางคันชนโดนชนโดนอะไรเงี้ยมันบุบไปลักยิ้มมาเคาะได้แต่ถ้าเป็นงานแบบเรซินทั่วไปพวกนั้นแตกเลยวิ่งเป็นกระจกเคยเห็นพวกฝาบินอะไรมั้งนะเพราะว่าเรซินธรรมดามันเรซินกรอบมันให้ตัวได้มันยืดหยุ่นอะอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออมันก็เกาะติดไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ผมใช้ของดีแค่ไหนถ้าลูกค้าใช้ไม่รักษาปล่อยขี้นกเกอะกลางอะไรเงี้ยผิวหน้าเสียก็มีค่าเท่ากันงานก็เสียเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่างานผมมันจะไม่เสียนะมันก็เสียเหมือนกันอยู่ที่เราดูแล
เออ อยู่ที่ลูกค้าเอาไปแล้วดูแลยังไงใช่ไหม่
ใช
ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอ่ะ
Facebook ก็ได้ท็อปคาร์บอน เบอร์ไม่เอาดิคนโทรมาจีบช่วงนี้โสด
โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ
091-786-2561
อ่ะ
ใช่
ช่วงนี้งานเยอะนะ
ช่วงนี้ไม่เยอะนะโควิด
ไม่ เหรอ
โควิดมันก็มีเรื่อยๆแหละเพราะว่าช่วงนี้คือด้วยกำลังคนผมเอ่ยตัวผมเองเอ่ยเรารับงานน้อยลงเรา drop งานช่วงล่างคันนี้มีแค่โช้ค4ต้นสีส้มอะเลดแท็กเหรอ 4ต้นเพราะจริงๆรถคันนี้เป็นรถวิ่งงานเฮิร์ต
เป็นไงบ้าง เดี๋ยว ก็เห็นส่งฝาส่งอะไรอะไรพวกเนี้ย
ใช่เป็นรถวิ่งงานเฉยๆแต่ในเมื่อคือไม่รู้ทำอะไรไงเราทำอะไรก็ได้ให้เราแบบว่าสบายใจก็เลยทำแม่งไปเลย
เคก็ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเพราะว่าแวะมาไงไม่รู้จะไปไหนด้วยไปวันนี้เราไปไหนกันดีปะ
ไปไหนหาที่กินเหล้าดีกว่า
กินเหล้าไม่กินขอเป็นนมได้ปะ
ถ้าไม่ ได้ที่ไหนมีตอนนี้
โอเคไปดีกว่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม